สวัสดีจ้าหมู่เจ้า เคยได้ยินเป็ดบ่ เนี่ย เสียงเป็ด ข้อยบ่ได้ทำท่า ตอนที่มื้อข้อยหายไป 5 มื้ออะ เสียงข้อยมันบ่ได้แหม นี่แหละ เนี่ย ข้อยเลยมาอัดให้เบิ่ง เพราะมันห่างโดน เดี๋ยวหมู่เจ้าสิว่าข้อยทำท่านั่นนี่ เอา ทนฟังเอา ถือซะว่า ฟังแม่ใหญ่สิริพรลาวเสียงแหบๆ เป็นจั่งซี้บ่ นั่นล่ะ เอา ฟังเอาเด้อ ออนเว็บเดท เจ้าของเรื่องนี่ออนเว็บเดทมา 4 ปี เพิ่นจะเลือกแต่ฝรั่งนอกประเทศ เพิ่นจะบ่คุยกับฝรั่งอยู่ไทย เพราะว่าเป้าหมายชีวิตเพิ่นนี่คือ เพิ่นอยากไปใช้ชีวิตอยู่เมืองนอก อยากไปทำงาน อยากไปหาเงินอยู่เมืองนอก เพื่อจะได้มาส่งเสียทางไทยทางหยัง การจะไปแชร์ไปหยังนี่ เพิ่นบ่ได้คิดนะว่า เออ ไปอยู่นำผัวก็มาหารมาหยังกันได้ ก็จนว่ามาพ้อผู้ชายทางหนึ่ง อยู่ทางฝั่งสแกนดิเนเวียเด้ สแกนดิเนเวียมันก็จะหนาวกว่าปกติเนาะ แล้วหลังจากคุยกันอยู่ 8 เดือนเนี่ย ฝรั่งว่าจะมาหา ฝรั่งว่ามีเวลาว่างอยู่อาทิตย์หนึ่ง เดี๋ยวข้อยเว้าก่อน จากการคุยกันนี่ ฝรั่งเพิ่นนี่จะเฮ็ดงานแบบว่า เฮ็ดงานซุมแบบบริษัทแบบผลิตเกมแหม สามารถเฮ็ดได้อยู่บ้านได้ สร้างเกมน่ะ เฮ็ดงานอยู่บ้านอยู่นี่ การพูดคุยกันน่ะ เพิ่นก็จะเห็นกันในกล้องตลอด คือผู้ชายบ่ได้ติดเด้ว่า เวลาฉันทำงานที่อยู่บ้านน่ะ คือจั่ง work from home นี่แหม เธอจะสามารถเปิดกล้องดูฉันได้ แต่ว่าเธออย่าชวนฉันคุย เพราะว่าฉันก็จะเฮ็ดงานในคอมไป อันเนี้ย เจ้าของเรื่องเพิ่นก็มีความสุขเด้ น้องเจ้าของเรื่องก็คือ มันเป็นว่าที่เซฟโซนแหม ถ้าเวลาที่ว่าเป็นเวลาเพิ่นเนี่ย น้องสามารถแบบจะโทรหาได้ เพราะว่าน้องอะก็เฮ็ดงานออนไลน์คือกัน ก็คือน้องก็ว่า เออ ผู้ชายคนนี้แบบเซฟโซนน่ะ บ่ได้ให้เฮาระแวงอิหยัง ซึ่งผู้ชายคนนี้น้องว่าสเปคน้องเลย น้องมักฝรั่งที่แบบหัวหยองๆ หัวหยองๆ แล้วก็มีเครานิดนึงจั่งซี้นะ นั่นแหละ แล้วหลังจากคุยกัน ฝรั่งก็เลยบอกว่า เออ ฉันว่างอยู่อาทิตย์หนึ่ง เธอ ฉันจะไปหาเธอ เธออยากเจอฉันบ่ น้องก็โอเค มาเจอกัน นัดกันเลย แล้วน้องอะอยู่ต่างจังหวัดเด้ ฝรั่งอะ เพิ่นอยากไปเที่ยวทะเล น้องอะเป็นคนอยู่ทางอีสานนี่แหละ ฝรั่งก็เลยจองโรงแรมให้เลยว่ากรุงเทพฯ ให้เธอไปนอนรออยู่ฉันอยู่โรงแรมมื้อหนึ่ง แล้วเราก็จะนอนกรุงเทพฯคืนหนึ่ง คือน้องไปก่อนมื้อหนึ่งแหม ฝรั่งจ่ายหมด แล้วก็นอนอยู่กรุงเทพฯอีกคืนหนึ่ง ฝรั่งอะอยากไปเดินแบบ อยากเห็นถนนข้าวสาร แล้วก็ลงใต้เลย เพิ่นมีเวลาว่างแค่นั้นอยู่ แล้วก็ไปอยู่ใต้น่ะ อยู่อีก 3 มื้อแล้วขึ้นมากรุงเทพฯ แล้วก็เพิ่นก็กลับ แล้วก็เพิ่นก็ซื้อตั๋วให้น้องพร้อม ให้น้องกลับบ้าน ก็โอเค ตกลงกัน พอฮอดมื้อ น้องก็ไปรับฝรั่งอยู่สุวรรณภูมิเด้ น้องก็นั่งแท็กซี่ไป ทุกอย่างนี่คือฝรั่งจ่ายหมดเด้ เขาก็โอนเงินมาให้ ค่าตั๋วค่าหยังซี้ ก็ซึ่งก็ดีอะ พอน้องว่าแวบแรกที่น้องเห็นอยู่สุวรรณภูมิ ฝรั่งย่างออกมานี่ หัวหยองๆ ตรงปกคือในกล้องนั่นแหละ ขาวๆ ผมดำๆ ฝรั่งนี่ คนนี้เพิ่นผมดำ หัวหยองๆ ใส่กางเกงแบบเป็นผ้าร่มแหม แต่ว่าก็มียี่ห้อเนาะ รองเท้าผ้าใบขาว เพิ่นเว้าให้ข้อยฟังเด้ ข้อยเว้าตามเพิ่นเด้อ ยามผู้ใดเว้าเรื่องให้ข้อยฟัง แล้วก็มีเป้สะพายหลัง รองเท้าผ้าใบ เสื้อเชิ้ต เอ้ย บ่แม่น เสื้อยืด เสื้อยืดคอกลม คอโปโลนี่ ก็เดินออกมา ซึ่งน้องมีความคุ้นเคยกันอยู่แล้ว เพราะว่าคุยในกล้อง คุยในกันทุกมื้อทุกมื้อ แล้วย่างออกมาก็ทักกัน ฝรั่งก็ก้มหัวให้ คือแบบน้องก็เขิน มันบ่เคยพ้อตัวจริงกันเนาะ ครั้งแรก น้องก็เซฮาย ก็ทักกัน ก็พอเข้ามาในแท็กซี่ว่าซั่น ไปเอิ้นแท็กซี่ เอ้ย เดี๋ยวอิหยังไต่หัวข้อย พอเอิ้นแท็กซี่ เข้าไปนั่งในแท็กซี่ปุ๊บ น้องว่าน้องได้กลิ่นแบบกลิ่นเหงื่อกลิ่นโตนี่แหม ปึ๊บ คนขับรถก็ว่ารู้สึกได้เด้ แต่ฝรั่งก็หล่อเด้ น้องว่าหน้าตาหล่อ หน้าตาแบบสเปคเลย แท็กซี่เขาก็มอง มองอยู่เป็นระยะระยะ เพราะว่ามันก็ได้กลิ่นในแอร์แหม แท็กซี่ก็เลยกดกระจกเลยหน่อยหนึ่ง น้องก็บ่กล้ามองหน้าแฟนเนาะ บ่กล้ามองหน้าฝรั่ง เพิ่นตกลงเป็นแฟนกันแล้วเด้ ฝรั่งน่ะก็เลยแบบเอนหัวก็เป็นคือหลับนี่แหม แท็กซี่ก็เลยแบบค่อยๆ กดกระจกลงหน่อย แบบให้อากาศมันระบายออกแหม เพราะว่ามันกลิ่น น้องก็คิดในทางที่ดีว่า เออ เขาเดินทางมาไกลเนาะ มันก็มีกลิ่นเหงื่อมีหยังธรรมดา เพราะว่าบ่ได้อาบน้ำ นั่งเครื่องบินมาโดน พอไปฮอดโรงแรมปุ๊บ ก็ขึ้นไป ฝรั่งก็บอกว่า ฉันขอตัวนอนก่อนเด้อ เดี๋ยวตื่นขึ้นฉันค่อยจะอาบน้ำ แล้วก็บอกผู้หญิงว่า เธอบ่ต้องถ่ายรูปฉันเด้อ ระหว่างฉันนอน ฉันโอเคจะให้เธอถ่ายรูป ฉันรู้ว่าผู้หญิงไทยน่ะมักถ่ายรูป เดี๋ยวตอนฉันตื่นน่ะ ฉันโอเคไปหั้นไปนี่กันจั่งถ่ายรูปกัน เธอสัญญาได้บ่ น้องก็โอเคสัญญา น้องก็นั่งเล่นโทรศัพท์ ผู้ชายรู้สึกว่าเพิ่นจะเมื่อยหลับไปประมาณ 3 ชั่วโมง ตอนแลงตื่นขึ้น เอ้ย ผู้ชายก็ไปอาบน้ำ เพิ่นก็พากันไปย่างข้าวสาร อาบน้ำแปรงฟันอีหยังของเพิ่นล่ะน้อง เพราะว่าน้องเข้าไปเบิ่งในห้องน้ำอยู่ว่าแปรงสีฟันอีหยังมันเปียกอีหยังบ่จั่งซี้แหม ไปสำรวจเขาแหม เออ นั่นแหละ เพราะว่ามันใส่ห้องน้ำห้องเดียวกันเนาะ พอออกไปอะ ย่างไปถนนข้าวสาร น้องว่าอาบน้ำประมาณได้ชั่วโมงหนึ่งอะ กลิ่นผู้ชายมาอีกแหม น้องก็แบบ น้องว่าถ้าอยู่ไกลก็สิบ่นั่น แต่ประมาณถ้าห่างกันระยะประมาณเมตรหนึ่งอะ มันจะได้กลิ่น เอานี่ละเสียงข่อย เอา ก็สิประมาณได้กลิ่น น้องก็อึ๊ะ ก็แบบฮักเขาก็แบบ คือหรือโตนนะแม่ว่าเขามาตั้งไกลมาหาเจ้าของ ผู้ชายก็บ่รู้ว่าเขารู้ตัวหรือบ่ตัว ก็ย่างก็กลับมา มาโรงแรมแหละ ก็ความที่ว่ามันมีกลิ่นตัวเนาะ น้องก็คือยังบ่อยากใกล้เขา แล้วก็นอนก็แค่จับมือกันนอน ก็พอตื่นในมื้อเช้าผู้ชายก็อาบน้ำ ก็พากันไปนั่นแหละ ไปทางทะเลไปเที่ยว แล้วน้องว่าไปเที่ยวทะเลก็ไคแน่ คันลงในน้ำ ในสระว่ายน้ำในทะเลมันก็บ่ได้กลิ่นจั่งซี้นะ แล้วก็น้องก็ว่ามีความสัมพันธ์กันอยู่ แต่ว่าถ้าผ่านไปน้องสังเกตว่าชั่วโมง 2 ชั่วโมงผู้ชายก็จะมีกลิ่นเหงื่อแหม ที่มีกลิ่นเหงื่อ มันเป็นกลิ่นตัวแหม น้องว่าลองแบบกลั้นใจแบบดมแขนดมหยังเขาเบิ่งอยู่เด้ แบบว่า คือแบบย่างจูงมือน้องก็ทำท่าแบบจุบจั่งซี้นะ น้องก็ว่ามันเป็นแบบ มันเหม็นมาจากรูขุมขนจั่งซี้แหม เพราะว่า ถ้าว่ากลิ่นแบบจักแร้น่ะ ก็บ่ต้องเว้าถึงเนาะ เพราะว่าถ้ากลิ่นอันนี้มันมี น้องเลยว่า น้องเคยไปแบบว่า เคยแบบ น้องเลยแบบไปพยายามไปเสิร์ชหาใน Google น่ะว่ามันเป็นความผิดปกติอิหยังบ่จั่งซี้แหม แล้วน้องว่าการเดทการหยังน่ะ ผู้ชายดีทุกอย่างเด้ ผู้ชายนี่ก็เปย์ แต่ว่าตอนกลับมาก็คือด้วยความที่ว่าเขาก็อายุยังบ่หลายมั้ง เขาก็บ่ได้ให้เงินน้อง แต่ว่าเขาก็เทคแคร์เทคหยังน้องจั่งซี้อยู่ เขาเลยกลับไป เขาเลยบอกว่า ถ้า ก่อนจะกลับเขาเลยบอกว่า เขาก็โอเคกับน้องนะ น้องก็โอเคกับเขา แต่ว่าผู้ชายก็เลยว่า แต่ว่าเขาเว้าเป็นนัยๆ ก็บ่รู้ว่าเขารู้ว่าเขามีปัญหาเรื่องนี้บ่ เขาเลยว่า เขากลับไปแล้วเนี่ย เขาก็จะให้เวลาน้องตัดสินใจว่าน้องจะคบเขาต่อบ่ แต่ว่าผู้ชายคนนี้บ่เคยแต่งงานเด้ บ่มีลูกบ่มีเมีย โสด การงานก็ดี เงินเดือนก็ดีระดับหนึ่ง เพราะว่าการที่น้องไปเที่ยวกับเขา เขาก็แบบเที่ยวแบบมีระดับแหม กินหรูอยู่หรูอยู่ เพียงแต่ว่าเขาก็นั้นบ่ได้ให้เงินน้อง น้องก็บ่ได้ติดเด้ นั่นล่ะ แล้วก็น้องนี่ก็เลยออกมาถามว่า ยายแอ สิบอกเขาดี เอ้ย เฮ็ดจั่งใดกับปัญหานี้แหม คันสิชวนเขาไปหาหมอ ก็คือย่านอันนี้แท้ คือแบบเว้าจั่งใดสิบ่ให้ผิดใจเขา สิชวนเขาไปหาหมอหรือจั่งใดนี่แหม อยากนั่นแหม คันสิเว้าไปนี่รุนแรง เอ้ย เว้าบอกเขาไปนี่เขาสิอาย เขาสิถิ่มเฮาบ่ ข้อยนี่ข้อยก็เว้ากับน้องเลยว่าเขาสิถิ่มเฮาบ่ มันสิมีวิธีเว้าจั่งใด เพราะว่าทุกอย่างนี่โอเคหมดเด้ เท่านั้นน่ะ ผู้ชายก็ว่า ให้พอเขากลับไปนี่ก็ให้น้องแบบให้โอกาสน้องว่าคิดว่าจะคบกับเขาต่อบ่ ถ้าคบเขาต่อเขาก็จะพร้อมเดินหน้า ก็จะคุยกัน แล้วเขาก็จะมาหาอีก ไปเรียนรู้กัน แล้วก็ถ้าเขามาหาอีกเทื่อนี้ ถ้าน้องยังโอเคอยู่ เทื่อสองเนี่ย เขาก็จะเฮ็ดให้น้องไปวีเยี่ยมเขา หรือจะไปอยู่นำกันจั่งซี้แหม ก็เลยเอามาบอกหมู่เจ้าว่าหมู่เจ้าคิดจั่งใด หมู่เจ้าบอกน้องแหน่ว่าสิแก้ปัญหานี้จั่งใด น้องว่ามันเหม็นจากกลิ่นเหงื่อแบบรูขุมขนแหม ข้อยก็จินตนาการบ่ออกคือกันว่ามันเป็นจั่งใด เหม็นจากรูขุมขน ถ้าว่าเหม็นกลิ่นโตกลิ่นเต้า ข้อยก็สิจินตนาการออกอยู่ นั่นแหละ ก็คือจั่งแต่กี้ผัวข้อยนี่แหม ลางเทื่อเพิ่นมีกลิ่นเหงื่อจั่งซี้ ฝรั่งด้วยความเขาบ่รู้ตัวนะ ข้อยซื้อโรลออนให้เด้ ข้อยตั้งให้เลย ข้อยบอกว่าที่รัก ยามฮ้อนข้อยก็เว้าไปเด้ แต่ว่าหมู่ข้อยมันอยู่นำกันโดนเนาะ มันก็เว้าได้แหม แต่กี้ลาวก็บ่ใส่เด้ทีแรกๆ แต่ว่าคันยามอยู่เมืองนอกมันก็บ่มีดอก แต่ว่ายามมาไทยจั่งซี้แหม ยามมาไทยมันก็สิมีกลิ่นเหงื่อ มันก็สิมีกลิ่นจักแร้จั่งซี้ ข้อยก็บอกลาว บัดนี้ข้อยก็ตั้งให้ลาว ลาวก็เลยใส่เป็นติดแล้ว หนาวลาวก็ใส่ ฮ้อนลาวก็ใส่ติดแบบคือคนไทยแล้ว อันนี้หมู่เจ้าเว้ามาให้แหน่ อันนี้น้องบ่กล้าเว้า เพราะว่าเขาบ่คุ้นกันแหม เขามาเจอกันเดตแรก ถ้าเว้าไปก็ย้านอันนี้หลาย เอา ผู้ใดฟังข้อยออกก็ออก คันมื้ออื่นน่ะเสียงมันแย่กว่านี้ ข้อยก็สิบ่อัดคลิปเด้อจ้า ก็เป็นอันรู้กันเนาะ อันนี้เอามายืนยันหมู่เจ้าว่าข้อยบ่สบายอีหลี เอาจ้า เม้นให้น้องเพิ่นแหน่ ฝากช่อง ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์จ้า ขอบ